พี่ครับ plugin Waves มันใช้งานยังไง มันใช้กับมิกเซอร์อันนี้ได้ไหมอันนั้นได้ไหมนะครับ มีคนถามมาเยอะมากหลังจากที่ผมปล่อยคลิปพวก plugin ของ Waves ไปนะครับ เรามาเข้าใจคำว่า plugin กันก่อนดีกว่านะครับ plugin เนี่ยมันคือโปรแกรมเสริมที่ช่วยให้โปรแกรมหลักเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้น หรือว่ามีฟังก์ชันอะไรเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างนะครับ โปรแกรมเล่นวิดีโอโปรแกรมหนึ่งเดิมทีเนี่ยโปรแกรมเนี้ยเล่นไฟล์ได้แค่ เอ็ม พี สี่ เท่านั้นอะไรเงี้ยแต่พอลง plugin เสริมเข้าไปในโปรแกรมนี้มันสามารถเล่นไฟล์วิดีโอได้ทุกนามสกุลเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายของ plugin คร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดยกตัวอย่างในทางเสียงของเราเนี่ย สมมุติว่ามิกเซอร์ เอ็กซ์ สามสิบสอง ละกัน สามารถใช้ อี คิว Parametric ได้แค่ สี่ band เนาะ แต่ถ้าเกิดเราลง plugin เสริมเข้าไป หรือว่าเพิ่มอุปกรณ์อะไรบางอย่างเข้าไปเนี่ย มันสามารถมี อี คิว เพิ่มขึ้นได้นะครับ มี หก band แปด band สิบหก band อะไรอย่างนี้ หรือว่ามีคอมเพรสเซอร์ที่จำลองการทำงานแบบอนาล็อกเอาเข้ามาใช้ในมิกเซอร์ตัวนี้ได้นะครับ อันนั้นก็คือความหมายของ plugin นะครับผม ทีนี้ plugin ในคลิปที่ผมปล่อยไปนะครับ จะเป็น plugin ที่ชื่อว่า Wave Plugin ซึ่ง plugin ตัวนี้สามารถใช้งานได้กับในหลาย ๆ โปรแกรมเลยแน่นอนแล้วโปรแกรมทำเพลงอ่ะใช้ได้แน่นอน แล้วถ้าเกิดเราจะเอามาใช้ใน live sound หรือว่าเป็นงานดนตรีสดเนี่ยมันทำยังไง มันใช้กับ mix รุ่นไหนได้บ้างนะครับ